3,500 มาก่อนปีหน้า 7,200 จะฮื้อนะครับเอาละพี่น้องรวมใต้ รวมใต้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 ขึ้นไปแล้วนี่ก็เอาละ ไปเก็บเครื่องบินได้นะครับ เป็นยังเนาะสภาพการคนยังทับได้อยู่นะครับอยู่ที่ฉันทามติ ของคณะกรรมการนะครับ กรรมการทั้งหมดมีคน สาม กรรมการนะครับวันนี้เราได้รับกรรมการกิตติมศักดิ์นะครับมาจาก ประเทศเวียงจันทร์นะครับ ท้าวสุเทพนะครับท้าวสุเทพอุตมะอันนี้มาจากเวียงจันทร์นะครับท้าวสุเทพแล้วก็พงสว่างนะครับ โอ้โหเครื่องบินปอดเอาละไปเก็บได้เครื่องบินนะครับมาฮับได้เลยเนอะ ตัวรถไปปิ๊บไม่กล้าก่อสร้างเอานี้ไป เอาละ สุดยอดพี่น้องลวงใต้นะครับพี่น้องลวงใต้